สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพุธจ้า พี่น้อง พาพี่น้องมาชมบัวเนาะค่ะ บัวในกระถางค่ะพี่น้องจ๋า จากนั้นก็พาพี่น้องชมกุหลาบเนาะค่ะเนาะค่ะ กุหลาบ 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 ปลูกในกระถางเนาะค่ะเนาะ จากนั้นก็มาชมมะนาวค่ะพี่น้องค่ะ ดกคักดกแน่ค่ะพี่น้อง ดกค่ะ แต่ว่าสาววรินทร์บ่มีความรู้เรื่องบักนาวเป่ง บักนาว เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ เต็มที่แล้วพร้อมจะได้เด็ดบ่เนาะค่ะ สาววรินทร์บ่มีความรู้เรื่องบักนาวเลยค่ะ มะนาวเนาะค่ะ ดกเนาะค่ะพี่น้อง ดกค่ะ ดกค่ะ จากนั้นสาววรินทร์ก็จะพามาเบิ่งช่อนี่ ช่อนี่ก็ดก ดกเนาะค่ะพี่น้อง ดกคักพุ้นน่ะ ต้นของเพิ่นเนาะ ลำต้นของเพิ่น เพิ่นอยู่ในกระถางเด้ค่ะพี่น้อง เพิ่นอยู่ในกระถางค่ะ เนาะค่ะ นี่ ถือว่าเพิ่นลูกดกอยู่เด้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ลูกเพิ่นดกเนาะค่ะ นี่ ตาออนซอนเนาะค่ะ ดก พุ้น เพิ่นอยู่ในกระถางนี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เพิ่นอยู่ในกระถางนี่เนาะค่ะ ดก ดก เพิ่นทาบกิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ดีเด้ เพิ่นทาบกิ่ง ตาออนซอนเนาะ โอ้ ดก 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 ต้นนี่ถือว่าดกใช้ได้เลยค่ะพี่น้อง โอ้ ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย ตาออนซอนเนาะพี่น้อง ตาออนซอน ถือว่าดกใช้ได้เลย พี่น้อง เป็นก้อนเลยค่ะพี่น้อง เป็นก้อนเลยบัดนี้ ดกคัก สาวว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งข้างนอกนะคะ อึ๊บ พี่น้องจ๋า ความดกของต้นเดียวเนาะค่ะพี่น้อง ต้นเดียวค่ะ ต้นเดียว มะนาวนะคะ เลมอนค่ะ ป๊าดโธ่ ดกค่ะ พุ้นนะคะพี่น้อง อันนี้ก็บ่ทันได้ใหญ่ แต่ก็ถือว่าดกเลยล่ะค่ะพี่น้องจ๋า พาชมมะนาวต้นเดียวนะคะ ต้นเดียวมีลูกเกือบ ไม่น่าจะต่ำกว่า 50 ถึง 60 70 นะ ดกมากทีเดียวค่ะ อันนี้ค่ะกำลังเนาะค่ะ ป๊าดโธ่ พุ้นค่ะ โอเคเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะ ฝากคลิปแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฝากคลิปด้วยนะคะ ฝากคลิปด้วยค่ะ พุ้นอยู่ในพุ้นก็มีค่ะ ขอบคุณนะคะ